เพื่อนๆวันนี้จะพามาดูต้นมะกอกเนาะมะกอกต้นนี้อยู่ติดกับบ้านเราเลย มะกอกป่านะเพื่อนๆมะกอกไทยเนาะมะกอกป่า ปีนี้ไม่ดกค่ะ ทุกปีเขาจะดกมากมะกอกต้นนี้ แต่ว่าไม่ดกก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าสลัดใบออกดอกแล้วมีผลเล็กๆเกิดขึ้นมาค่ะ ปกติยังไม่ออกผลนะ แต่ปีนี้ออกผลเร็วมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมีตุ่มเล็กๆเกิดขึ้นมาอยู่ติดกับบ้านเราเลย รสชาติดีค่ะมะกอกต้นนี้รสชาติดีนะเพื่อนๆเปรี้ยวฝาดหวานมีอยู่3รส เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้นะคะมะกอกประโยชน์เขาเยอะค่ะมีวิตามิน A วิตามิน C ไนอาซินฟอสฟอรัส ประโยชน์เขาเยอะมากค่ะ เนี่ยถ้า เป็นยาแผนโบราณไทยก็ เปลือกของมะกอกเนาะเวลาปวดท้องเจ็บท้อง เขาก็จะเอาเปลือกนี่ไปแช่น้ำดื่มเนาะประโยชน์เขา แล้วก็ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะมีวิตามิน A วิตามิน C ป้องกันเลือดออกตามไรฟันเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เราพามาดู ต้นมะกอกค่ะมันออกลูกอีกแล้ว ก็เลยมะกอกนี่ก็ดีจังเนาะ ประโยชน์เยอะดี ปกติก็ไม่รู้นะคะ กินอย่างเดียวกินว่าอร่อยกินอย่างเดียว แต่พอมา ศึกษาดูโอ้เขามีประโยชน์หลายอย่างเราชอบกินใบอ่อนนะคะเอามากินกับลาบเพื่อนๆ ใบอ่อนเขากินกับลาบอร่อย ใบอ่อนก็มีวิตามินเยอะเนาะ วิตามินซีสูงวิตามินเอ มีครบถ้วนแล้วก็ลูกเขาก็จะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันมะกอกเนาะ บำรุงเส้นผมเนาะเพื่อนๆ ประโยชน์เขาเยอะนะเพื่อนๆ พามาดู ร่วงอยู่เอาไปปลูกที่บ้านเหมือนกันอันนี้อยู่ติดริมรั้วเนาะ ไกลไปนิดนึงเดินมาประมาณ 10-20 ก้าว อันนี้เมล็ดเขา เมล็ดเขาเป็นแบบนี้แหละ เมล็ดเขา บางคนก็ ไม่รู้ประโยชน์ของเขาเนาะประโยชน์เขาเยอะเพื่อนๆตอนนี้กำลังออกลูกใหม่ ปีที่ผ่านมาไม่ดกมะกอกไม่มีดกสักต้นเลยไม่รู้เป็นเพราะว่าดินฟ้าอากาศสภาพฝนหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าพอ ช่วงฤดูหนาวออกดอกเสร็จออกลูกอีกค่ะออกลูกเร็วปกติก็ประมาณเกี่ยวข้าวถึงจะออกลูกเนาะช่วงฤดูเกี่ยวข้าวแต่ว่าปีนี้ออกก่อนก็งงๆเหมือนกันเนาะ ทำไมถึงออกลูก งง เพราะว่าปีนี้ไม่ฝนดีเกินไปหรือไม่ดีก็ไม่รู้ถึง ไม่ออกลูกเนาะเพื่อนๆออกลูกน้อยแต่ว่าพอออกลูกเสร็จร่วงเสร็จก็ ออกดอกเลย ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆพามาดูต้นมะกอกประโยชน์ของมะกอกเนาะมะกอกป่าบ้านเราเนาะเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยว่ากันเนาะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนพามาดูมะกอกประโยชน์มะกอกค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ